ครับ เรายังอยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับ พามาเที่ยว พามากราบไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง ให้มีโชคมีลาภแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ไหว้พระชมวัด แล้วก็ไปเที่ยว ตลาด ถนนคนเดินที่ถนนเยาวราชนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันนะครับ ตอนนี้ชมบริเวณวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายมุมสูง สำหรับใครที่ อยากจะได้ภาพสวยๆคมชัด ถ่ายมุมสูงได้แบบนี้ก็ กดซื้อกล้องได้นะครับ ที่ผลิตภัณฑ์นะ ชื่อว่า กล้อง Action Cam Insta 360 X4 ครับ หรือสนใจสินค้าอื่นๆ ก็สามารถเลือกได้ครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกไป ด้านหน้านะ จะถ่ายดู ทางเดินทางเข้า แล้วก็ออกไปทางประตูครับ ระหว่างนี้ก็จะมีวิวทิวทัศน์ ประดับประดาด้วยโคมไฟสวยงาม วันนี้จะมีเลขมาครบล่าง จากสูตร 7 ตัวนะครับ สูตร 7 ตัวมาครบ ทั้งหมดมีหลายสูตรนะ แต่ว่ารวมกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ชนออกมานี่ จะให้ดู 4 ตัวครับ แล้วก็ตัวรองก็มีไฮไลท์ไว้ดูนะครับ เผื่อใครจะไปชอบตัวรองนะ แต่มีสถิติให้ดูว่างวดที่ผ่านมามันเดินอยู่ตรงไหน งวดใหม่อาจจะอยู่ที่เดิมหรืออาจจะเลื่อนต่อไป ตัวถัดไปทางขวามือนะครับ ดูให้ดีๆ แต่ก็วัดดวงครับชอบตัวไหน สามารถที่จะเลือก ได้ครับ